ก่อนกลับบ้านนะคะ วันก็ได้แวะกราบสักการะองค์พระพรหมนะคะ ตรงบริเวณใกล้ๆกับสวนเสือศรีราชาค่ะ ถือโอกาสนะคะในการกราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ระหว่างทางกลับบ้าน <laughs> ค่ะ
เคยมีคนบอกวันว่า พื้นฐานดวงของวันมีความเนื่อง มีความเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากวันมีความต้องการอธิษฐานจิตขอในสิ่งใด ให้ตั้งจิตให้แน่ว และอธิษฐานจิตร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครั้งนี้วันมีบางเรื่องราวมาอธิษฐานจิตขอพรจากพระพรหม ขอพระพรหมจงรับทราบ และโปรดประทานพรปาฏิหาริย์แห่งชีวิตให้กับวันในครั้งนี้ด้วยเถิด
ขณะนี้นะคะวันอยู่ที่อำเภอศรีราชา ในระหว่างขากลับหลังจากที่โอนบ้านที่สำนักงานที่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะ วันก็เลยถือโอกาสมากราบสักการะองค์พระพรหมนะคะ เป็นพระพรหมองค์ใหญ่นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นพระพรหมที่อยู่ตรงบริเวณด้านหลังของวันค่ะ เป็นพระพรหมองค์ใหญ่มากเลยนะคะ องค์ใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบสักการะบริเวณด้านในนะคะ เป็นพระพรหมองค์ใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยวันก็มีการขับรถผ่านนะคะ ตรงบริเวณพระพรหมองค์ใหญ่ของศรีราชาฟาร์มแฟคทอรี่เอาท์เลทนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่เด่นสง่ามากเลยนะคะ เคยแต่ขับรถผ่านวันนี้ก็เลยลองเลี้ยวรถฟึบเข้ามานะคะ เนื่องจากว่าการจะเดินทางเข้าไปกราบสักการะพระพรหมที่กรุงเทพก็น่าจะไม่สะดวกนะคะ วันนี้วันก็เลยถือโอกาสแวะเข้ามาที่นี่นะคะ แล้วก็มาจุดธูปกราบขอพรพระพรหมซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดี๋ยววันจะเข้าไปด้านในค่ะ องค์ใหญ่แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้วันรอธูปนะคะ ธูปยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวจะรอจนธูปหมด แล้วก็กะว่าจะกลับจะดูว่าธูปทั้ง9ดอกเนี่ยที่ตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยธูปหมดทุกดอกไหมนะคะ รอธูปนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะเป็นธูปที่จุด บอกกล่าวอธิษฐานนะคะธูปก็ได้มีการมอดครบถ้วนทุกดอกแล้วนะคะวันยืนรอเฝ้าเลยนะคะว่าธูปเนี่ยจะจุด มอดทุกดอกไหมนะคะ ตอนนี้ก็ มอดทุกดอกแล้วนะคะ ทั้ง9ดอกที่ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้พระพรหมนะคะก็รับทราบสิ่งที่ลูกตั้งใจร้องขออธิษฐานแล้วเนาะ นี่นะคะ